สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแก้ไข ประเภทงบประมาณนะครับ ซึ่งเวลาเราจะรายงาน นะครับ และนำไปให้ผู้อำนวยการกองคลังเซ็นและให้ท่านปลัดเซ็นเนี่ยจะมีปัญหาคือประเภทงบประมาณยอดบวกกันแล้วไม่ตรง นะครับ เวลาเราไปเลือกสรุปยอดผู้รับเงินเบี้ยยังชีพแยกตามประเภทนะครับ ดังนั้นถามว่าปัญหานะครับ เราจะแก้ยังไงในเมื่อมันเป็นงบอุดหนุนทั่วไป งบอุดหนุนเฉพาะกิจ งบท้องถิ่นจ่ายเอง ซึ่งปัจจุบันมันไม่มีงบอุดหนุนเฉพาะกิจแล้ว เป็นงบอุดหนุนทั่วไปเราอยากจะแก้ไข ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไม่มีผลต่องบประมาณนะครับ เพราะเวลากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ หรือสำนักงบประมาณเวลาจัดสรรงบประมาณมา เขาจะดูยอดว่า 60 เท่าไหร่ 70 เท่าไหร่ 80 เท่าไหร่ 90 เท่าไหร่ นะครับ และมีคนพิการอายุต่ำกว่า 18 ปีเท่าไหร่ อายุ 18 ปีขึ้นไปเท่าไหร่ ก็จะจัดสรรเงินมาตามนี้ครับ ไม่ได้มาดูว่ายอดรวมทั่วไปเฉพาะกิจท้องถิ่นจ่ายเองเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแก้ไขครับ เพื่อจะได้จบปัญหาท่านก็ไปที่หน้าค้นหาปกติครับ ท่านไปเลือกสถานะมีชีวิตอยู่ ท่านไปเลือกเบี้ยความพิการครับ หรือจะเลือกผู้สูงอายุแล้วแต่ตามใจเลยนะครับ อันนี้ผมจะแก้เฉพาะพิการอย่างเดียว ท่านเลือกงบประมาณครับ ว่าเฉพาะกิจ เสร็จแล้วกดค้นหาครับ เราจะเจอหนึ่งรายครับ เป็นอุดหนุนเฉพาะกิจ เราทำไงแก้ไขครับ กดแก้ไขเสร็จแล้ว ไปดูครับ เบี้ยความพิการ นี่ไงครับ เป็นงบอุดหนุนเฉพาะกิจ ท่านกดเป็นทั่วไปเลยครับ หลังจากนั้นทำอย่างไร มากดบันทึกครับ บันทึกแล้ว นะครับ ท่านดูครับ เราเลือกสถานะมีชีวิตอยู่เลือกงบอุดหนุนเฉพาะกิจ ลองกดค้นหาดูว่า มีไหมนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ทุกอย่างจะไปอยู่ที่งบทั่วไปทั้งหมดแล้วนะครับ นี่คือยอด นะครับของการดำเนินงานของเรา ดังนั้นวิธีการแก้ไขแก้แบบนี้ครับ ยังไงแล้วก็ลองไปตรวจสอบถ้าอยากจะแก้ไข ถ้าเกิดไม่อยากแก้ไขก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะดำเนินงานครับ